สวัสดีครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวสปอตไลท์ RGB นะครับของแบรนด์ Aurora นะครับตัวนี้ก็จะเป็น body เนาะ ตัวบริษัทก็จะรับประกัน 1 ปีนะครับจากแบรนด์ Aurora นะครับอันนี้เป็นแบบสปอตนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับ ชุดสายไฟก็จะมีให้นะครับขั้วปลั๊กก็จะเป็นแบบ DT กันน้ำนะครับ IP68 นะครับ สวิตช์ปิดเปิดมีให้นะครับ แล้วก็ delay นะครับเดี๋ยวมาดูลูกเล่นกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ หรือไฟ RGB นี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวสปอตไลท์นะครับ แสงขาวผมเดี๋ยวก็มาดูความสว่างของไฟรุ่นนี้นะครับเป็น RGB นะครับ อันนี้ก็เป็นถนนมืดสนิทนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดสปอตไลท์เลยนะครับ นี่นะครับ สว่างเลยนะครับ ความสว่างก็ประมาณนี้นะครับ